กลับเข้ามาพูดคุยกันต่อนะคะกับรายการถอดสลักข่าวช่วงเวลานี้นะคะปฏิรูปการเมืองในส่วนของปฏิรูปประเทศไทยนั้นจะสามารถสำเร็จได้หรือไม่นี่นะคะร่วมพูดคุยกับแขกรับเชิญของเรากันต่อนะคะทางด้านของท่านอาจารย์โคทมอริยาค่ะเมื่อสักครู่นี้ท่านอาจารย์นะคะก็ได้บอกถึงรายละเอียดโครงสร้างที่อาจารย์นำเสนอไปในที่ประชุมเมื่อวานนี้นะคะทีนี้เนี่ยนะคะถ้าจะพูดถึงภาพรวมทั้งหมดนะคะอาจารย์มองว่าสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นความจริงใจของทางรัฐบาลในการตั้งเวทีแห่งนี้เนี่ยสภาปฏิรูปการเมืองอาจารย์มองว่ามันจะมีส่วนทำให้ความขัดแย้งในสังคมเนี่ยลดลงได้มากน้อยขนาดไหนอาจารย์มีความคาดหวังมากน้อยขนาดไหนคะ
ครับ ใช่ครับ คืออยากจะตั้งความคาดหวังไว้บ้าง
ค่ะ
แต่ก็เตรียมใจถ้าผิดหวังไม่เป็นไร
ค่ะ
เราก็ยังทำต่อไปได้นะครับ
ค่ะ
อย่าใส่ความหวังทั้งหมดไว้ตรงนี้ แต่แน่นอนถ้าตรงนี้มีโอกาสก็ช่วยกันผลักดันเต็มที่เถอะครับ
ค่ะนะอย่างเมื่อสักครู่นี้ท่านวราเทพก็มาออกในฟันธงเหมือนกัน
ครับ
ท่านเองก็คงมีความคาดหวังเหมือนกัน
ใช่ครับ ไม่งั้นทำไปทำไมนะครับ
นะคะ นะคะอ่าทีนี้แต่ว่าก็อาจจะมีบางกลุ่มอย่างเช่นกลุ่มพรรคการเมืองนะคะอย่างประชาธิปัตย์เองเขาก็ไม่ได้มีที่จะมาร่วมพูดคุยกันในเวทีแห่งนี้หรือว่าอาจจะเป็นบางกลุ่มการเมืองเองอาจารย์มองว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้จะเป็นอุปสรรคไหมในการพูดคุยกัน
<laughs> ครับ คือเป็นนะครับ เพราะว่าเราอยากจะได้ความเห็นที่หลากหลายนะครับ
ค่ะ
เราอยากจะได้ความเห็นที่แตกต่างเพื่อที่จะมีการรับฟังนะครับ ให้กว้างขวางที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้
ค่ะ
แต่ว่าเอ่ออยากจะขอความกรุณาถ้าไม่เข้าร่วมก็ให้ความเคารพการตัดสินใจนะครับ แต่จะส่งความเห็นหรือจะอนุญาตให้คณะบุคคลจากฝ่ายปฏิรูปการเมืองเนี่ยไปพบไปรับฟังความเห็นไปปรึกษาเป็นระยะระยะจะได้ไหมนะครับ
ค่ะ อืมค่ะ
ขอขอเป็นอย่างนี้ไว้ก่อนนะครับ
ค่ะ
ถ้าเห็นดีแล้วว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องนิรโทษกรรม เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเฉพาะหน้านะครับ
ค่ะ
แม้กระทั่งว่าจะแก้ไขรัฐธรรมนูญก็อาจจะพูดถึงได้แต่ยังไม่ทันทีทันใดนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นยังใช้เวลากับเรื่องนี้เหมือนกับว่าเรากำลังจะลดรดน้ำพรวนดินต้นไม้นะครับ
ค่ะ
ต้องต้องใจเย็นๆนะให้มันค่อยๆเติบโต ต้อง
อืม
ทนุบำรุงเอาใจใส่มันนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้ยังขาดปุ๋ยบางอย่างนะครับ
ค่ะ
จะปุ๋ยประชาธิปัตย์เนี่ยอยากได้บ้างนะครับต้นไม้จะได้โตขึ้นครับ
ค่ะ ค่ะนะคะซึ่งแน่นอนว่านัดแรกเนี่ยไม่ได้พูดคุยกันไม่เป็นไรอาจจะ
เปิดช่องเจรจาพูดคุยกันในเวทีต่างๆต่อไปครับ
อ่ากันก่อน ค่ะนะคะแต่ว่าอาจารย์เองก็ยังรอคอยความหวังในสิ่งเหล่านี้อยู่นะคะ
แล้วขณะเดียวกันอย่าลืมว่าผมเสนอเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ไม่ใช่ปฏิรูปจากบนนะครับ
ค่ะ
จากชนชั้นนำผมเสนอว่าเป็นกระบวนการทางสังคมทั้งสังคมนะครับ
อืม ค่ะ
ลงไปในระดับชุมชนพูดคุยกันนะครับสะท้อนเสียงขึ้นมา
ค่ะ
และตรงนี้ถ้าประชาธิปัตย์หรือใครมีความคิดอยากจะขายอยากจะเสนอนะครับให้ไปสอบถาม
ค่ะ
รับฟังความเห็นประชาชนในเรื่องนั้นๆก็น่าจะบอกได้นะครับเพราะกระบวนการนี้ต้องถือเป็นกระบวนการที่กลางๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่เป็นกลางผมใช้ว่ากลางๆก็คือว่าไม่ได้ตัดสินใจไว้ก่อนไม่ได้คิดไว้ก่อนซะทั้งหมดนะครับเปิดใจกว้างๆทำใจสบายๆว่า
ค่ะ
ถ้าเรา ช่วยกันคิดหลายๆคนนะครับในที่สุดมันก็คงจะบวกบวกลบๆกันคงจะได้อะไรที่พอดีกับสังคมไทยครับ
ค่ะ ค่ะนะคะในการพูดคุยนัดต่อไปเนี่ยคาดว่าจะเป็นช่วงเวลาไหนคะอาจารย์
ก็ฟังท่านนายกบอกนะครับว่าจะเชิญประชุมอีกครั้งเดือนหน้า
ค่ะ
นะครับเดือนหน้านี้ก็ตั้งแต่วันที่หนึ่งกันยายนถึงสามสิบแต่ผมเดาๆว่าประมาณกลางๆนะอาจจะเป็นประมาณกลางๆกันยาครับเดาเอาเองนะครับ
ก็เหลืออีกไม่กี่วัน ค่ะ ช่วงกลางๆแล้วก็ ค่ะคาดว่าจะมีผู้ที่มาร่วมพูดคุยกันจำนวนเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมไหมคะ
เออจำนวนผมคิดว่าไม่ค่อยจะ เป็นประเด็นนะครับในขณะนี้เพราะว่าถ้าเชิญมาเยอะก็เยอะได้นะรัฐบาลมีอะไรนะครับ
ค่ะ
พละกำลังที่จะเชิญใครต่อใครแล้วมีคนอยากจะรับเชิญอีกอย่างแน่นอนนะครับ
ค่ะ
แต่คอยไปมีส่วนร่วมใน จังหวะอื่นๆบ้างแต่แน่นอน
อืม
ฝ่ายที่เห็นต่างเนี่ย
ค่ะ
ยังขาดอยู่นะครับ
เรายังต้องการอยู่อย่างที่อาจารย์บอก
ยังต้องการอยู่ไม่ใช่เฉพาะขอประทานโทษไม่ใช่เฉพาะฝ่ายการเมืองนะฮะ
ค่ะ
ฝ่ายวิชาการที่เห็นต่างก็มี
อืมค่ะ
นะครับ ถ้าเขายินดีเข้ามาร่วมก็เป็นเรื่องดีนะครับประชาสังคมที่เห็นต่างก็ยังมีนะครับก็เชิญเข้ามา ตรงเนี้ยถ้ายังขาดเราก็เติมขึ้น
ค่ะ
ส่วนที่เห็นด้วยแล้วเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เอาเอาเท่าเดิมก็พอ
ค่ะนะคะสั้นๆค่ะพอมีเวลาสักนิดหนึ่งนะคะอาจารย์ฝากถึงพี่น้องประชาชนนิดหนึ่งได้ไหมคะ
ครับคือ อันนี้อยากจะให้มองเป็นเรื่องระยะยาวนะครับให้สังคมเราช่วยกันคิดอนาคตการเมืองจะเป็นอย่างไรนะครับเราจะมีค่านิยมแห่งชาติร่วมกันมีสัญญาประชาคมใหม่ของ
ค่ะ ค่ะ
การเมืองไทยนะครับจะได้เดินหน้าไปตามที่เราตกลงกันไว้
ค่ะ
ซึ่งผมเสนอว่าเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน เราอยากจะให้รัฐทุนและพลเมืองนะครับสัญญากันว่าจะดูแลทุกสุขของประชาชนทุกคน
ค่ะ ค่ะ
นะครับอีกประการหนึ่งอยากจะขอร้องท่านผู้ชมนะครับว่า มีความทนทานต่ออุปสรรค
ค่ะ
เราจะสำเร็จในทันทีคงไม่ได้นะครับอาจจะมีอุปสรรคมีความล้มเหลวบ้าง
ค่ะ
ก็ไม่ท้อถอยนะครับ
ต้องอดทน
เดินหน้าประเทศไทยต่อไปเพราะ
ค่ะ
ทำยังไงเราก็อยู่ตรงนี้ครับไม่ไปไหน
ค่ะนะคะร่วมด้วยช่วยกันนะคะประเทศไทยของเรานั้นจะได้กลับมานะคะมีความสามัคคีกันทั้งประเทศแล้วก็จะได้ไม่ต้องอ่อนแอนะคะเพราะว่าตอนนี้หลายประเทศเขาก็โอ้โหพัฒนาไปไกลแล้วล่ะถ้าเรามัวแต่มาทะเลาะกันเองนี่นะคะประเทศก็คงจะก้าวไปไม่ถึงไหนวันนี้ต้องขอกล่าวขอบพระคุณนะคะแขกรับเชิญของเราค่ะท่านรองศาสตราจารย์ดรโคทมอาริยานะคะอาจารย์ประจำสถาบันสิทธิมนุษยชนและสันติศึกษามหาวิทยาลัยมหิดลขอบพระคุณค่ะ
ครับ สวัสดีครับคุณจิรภาครับ
ค่ะและนี่ก็คือทั้งหมดของรายการถอดสลักข่าวในคืนนี้ค่ะ หมดเวลาแล้วนะคะคุณผู้ชมวันนี้ดิฉันจิรภา สีตาบุตรพร้อมกับท่านอาจารย์โคทมและทีมงานต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนขอบพระคุณมากๆสำหรับการติดตามพบกันได้ใหม่ในครั้งหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ